สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับ ตอนนี้อยู่ในแปลงข้าวโพดครับ เขตจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยนะครับอ่าทั้งสองท่านแนะนำตัวก่อนอ่าเดี๋ยวคุณพ่อก่อนเลย
เข็มทองสกุลหอมครับ
คุณพ่อเข็มทองสกุลหอมอ่าแล้วก็
ครับ
ก็สมพิศทองหุ้มค่ะ
อ่าพี่สมพิษเป็นเป็นอะไรกัน
ลูกสะใภ้ค่ะ
มาแนะนำให้พ่อใช้
ค่ะ
ใช้อะไร
โฟร์ทรีค่ะ
อ๋อคุณพ่อฉีดไปกี่ครั้งครับ
สามครั้งครับ
ฉีดไปสามครั้ง
ครับ
ใส่ปุ๋ยหรือยัง
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอครับ
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
โอ้โหสุดยอดมากต้นข้าวโพดอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สองเดือนก็ไอ้กว่าๆเนี่ยแหละสองเดือนก็กว่า
ประมาณสองเดือนกว่าอันนี้ข้าวโพดอะไรครับผม
ครับ อาหารสัตว์ครับเนี่ย
ข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ
พ่อฉีดไปสามครั้ง
ครับ
นะครับแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะต้นลักษณะฝักเป็นอย่างไรบ้าง
ใช้ได้ครับ ดีมาก ๆ เลย
ดีมากๆเลยเป็นไงต้นแข็งแรง
ครับ แข็งแรงดี
ใบ
สวย ใบหนาดี
อ่าแล้วฝักเป็นไงแล้วชี้เราดูดิ
เออ เนี่ยก็ฝักพอได้อยู่ในในในใหญ่อยู่ใหญ่
อ่าก็กำลังเขาเรียกอะไรกำลังกำลังปั้นฝักนะครับ
เออ ครับครับครับ
อ่ากำลังปั้นฝักให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นบางฝักนี้ก็ใหญ่แล้วนะที่ผมเห็น
ครับครับ
นะครับเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ที่เราไม่เคยใช้ โฟร์ทรี กับปัจจุบันนี้ที่เราเอา โฟร์ทรี มาลองฉีดไปสามครั้งเนี่ยมันต่างกันไหมพ่อ
ต่างกันมากเลยครับ
ต่างกันไงเล่าให้เราฟัง
ครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ลักษณะอะไรที่มันต่าง
ลักษณะเป็นอันนี้มันก็ไม่ค่อยเขียวอย่างนี้ครับ พอ
อืม
ฉีดโปรตีเข้าไปก็เขียวดี
อืมอันนี้ชัดเจน
ใช้ได้ใช้ชัดเจน
นะครับ ประทับใจแค่ไหนแค่ไหนครับพ่อ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแหมยังกักไว้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับครับครับเก้าเออ
อ่าพี่สุวิทย์เป็นไงบ้างครับเห็นต้นข้าวโพดของคุณพ่อ
เก้าสิบเก้า
ก็อ่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นฝักนะคะ
อ่า
ค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
เขียวดีค่ะ
อ่าเห็นแล้วชื่นใจไหมแบบนี้
อ่า ชื่นใจค่ะ
โอเคคุณพ่อถามถามสุดท้ายแล้วผ่านวิกฤตหนอนมาได้ไง
<laughs> ไม่ทราบครับ ก็ผ่านมาจากโพธีนี่แหละครับ
โอเคนะ
ผ่านโพธีครับ
โฟร์ทรีพาผ่านวิกฤตมาได้ครับผมบอกได้เลยว่าปลูกข้าวโพดนี่เสี่ยงมากใช่ไหมในเรื่องของหนอนกระทู้ข้าวโพดกิน
อืม อ่า ครับครับครับผ่าน
นะครับหลายๆแปลงเนี่ยยับเลยครับแต่ของคุณพ่อครับเดี๋ยวมองไปนะครับนะครับนี่สวยงามมากครับนะครับประมาณสามสิบไร่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์จะได้เท่าไหร่
เออ ครับ
อ่ะถามนิดนึงรอบที่แล้วผลลัพธ์เป็นไงดีหรือไม่ดีรอบที่แล้วรอบที่แล้วที่ไม่ได้ใช้
โอ้ไม่ไม่ค่อยดีเลยครับ
อ่าแต่รอบนี้มั่นใจยัง
ไม่ค่อยดีอ่ามั่นใจ
โอเค
เอาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กันแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผลผลิตของคุณพ่อจะได้เท่าไหร่แต่ที่แน่พี่สุวิทย์เดี๋ยวแจ้งนิดนึงว่าได้เท่าไหร่เนาะ
เก้าสิบครับ ครับ
ค่ะ ได้ค่ะตอนเก็บผลผลิตเนาะ
เออได้ เออ
อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามตอนเก็บผลผลิตทีนึงว่าฝักน้ำหนักและผลลัพธ์โดยรวมเท่าไหร่แต่ที่แน่ประหยัดไหมครับ
ครับ ประหยัดมาก ๆ เลยครับ
อ่าฉีดไปสามครั้งหมดไปเท่าไหร่โฟร์ทรี
ครับ กล่องประมาณกล่องกว่าๆนั่นแหละครับ
ประมาณกล่องเศษแค่นั้นเอง
ครับครับ
ปุ๋ยใส่ยังก็ยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้ไม่ใส่ไม่ใส่
ยืนยันนะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับทั้งคุณพ่อและพี่โสภิตนะครับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ